สวัสดีครับ วันนี้แรงจะพาพี่น้องมาหลู เขาจะหลานสาวจะแต่งงานนะคะ พี่น้องจะจะทำงานแต่งนะครับ วันนี้ก็เพิ่งจะมีพี่น้องมาช่วยกันแบบ พาพี่น้องมาหลูพี่น้องในหมู่บ้านเขามาช่วยกันนะพี่น้องนะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ อันนี้ก็คือญาติพี่น้องในหมู่บ้านนะนะพี่น้องเขามาช่วยกันหลานสาวจะแต่งงานนะคะ พี่น้องอันนี้ก็คืองานแต่งหลานสาว แต่ว่าอันนี้วันนี้เพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ พี่น้อง วันพรุ่งนี้จะเป็นวันทำงานแต่งนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เดี๋ยวแรงจะพาพี่น้องไปดูว่าเขาทำอะไรกันบ้างทำกับข้าวมีกับข้าวอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เขาจะทำโต๊ะกินข้าวนะคะ พี่น้องรับรอรับแขกที่เขาจะมางานแต่งนะคะ พี่น้อง งานแต่งบ้านนอกนะคะ พี่น้อง โต๊ะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องซื้อนะครับ เขาก็จะมีพี่น้องในหมู่บ้านช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ย พี่น้องไม่ต้องเช่าหรือว่าไม่ต้องซื้อนะครับ นี่พี่น้องผักกูด
เอาขึ้นลอยๆก็มัน
เขาเอาเอาคั่วอย่างไรนะ
ในหอยกันใน
เนี่ยพี่น้อง สวยมากเลยนะ
บ้านก็เยอะบ้านก็
ผักกูดนะคะ พี่น้องอันนี้เขาก็จะมาโคนะคะ พี่น้องโคกิน จะเลี้ยงแขกที่จะมางานแต่งนะครับ
ก็ปลาอย่างป้าไหนก็ว่า
ฮะโอ้ฮันเนอมัน
ไอ้เข้มนะนะเต้นะนี่พี่น้อง คนบ้านนอกนะคะพี่น้องบ้านบ้านเขาก็ช่วยกันอะไรเงี้ย มีงานอะไร งานบวชหรือว่างานแต่งงานอะไรก็เขาก็ช่วยกันพี่น้อง บางอย่างก็ไม่ต้องซื้อนะครับ นี่พี่น้องอันนี้ก็หมูย่างนะคะ พี่น้องก็เขาจะยำหมูย่างนะคะพี่น้องซาหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องอันนี้เขาย่างเองนะครับ เขาก็ช่วยกันทุกอย่าง ช่วยช่วยกันทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องญาติพี่น้องในหมู่บ้านเขาก็ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เขาย่างเองนะคะ พี่น้องย่างเตาถ่านหอมหอมนะคะ พี่น้อง
หวานค่ะหวานค่ะพี่น้องใต้
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแต่ทำยำยำหมูย่างนะคะ พี่น้อง นี่ก็จะมียอดยอดมะกางเหรอนั่น อันก็ยอดฝรั่งนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็ผักชีนะครับ อันนั้นต้นหอม ยอดหอมอ่ะพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็ผักไผ่เนาะนู่นเนาะ ผักไผ่นะคะ พี่น้อง อันนี้ก็จะทำเลี้ยงแขกหรือว่าญาติพี่น้องอะไรเงี้ย จะมางานแต่งอะไรเงี้ยครับพี่น้อง
ไม่ใช่เรื่องนี้
นี่ก็สะระแหน่ <laughs> สวยมากเลยนะคะ พี่น้อง เขาจะใส่ยำนะครับ นี่พี่น้องนี่ก็จะทำปลาจอกนะคะพี่น้อง จอกปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ เออเขาก็ทำ อืม นี่เขาก็ใช้ ธรรมชาตินะคะพี่น้องเขาก็จะจอกจอกปลานะคะพี่น้อง นะ เขาก็จะช่วยกันทุกสิ่งทุกอย่างนะคะพี่น้องบางคนก็ แก่กระเทียมบางคนก็แก่หอมแรงบางคนก็หั่นมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง เขาก็ ต่างคนต่างทำกันนะคะพี่น้อง
หมุนมามาปอหันทางมือกันในในตรงนั้นในมันก็มันจำเขาอยู่
เอามือหน้าเฉาอีกเนาะก็ได้ป้อปุ๋งอ่ะ เออเอาเอาอีกเออ เออแล้ว ก็จะเป็นคนในหมู่บ้านพี่น้องช่วยกัน ไม่ได้จ้างนะคะพี่น้องก็ช่วยกันทำ อะไรมีงานมีอะไรก็ช่วยกันทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยครับนะพี่สาวก็หันเนื้อหมู ไม่ได้จ้างนะครับเขาก็ช่วยกัน งานแต่งหลานสาวเร็วแรงจะพาพี่น้องไปดูหลานสาวที่เขาจะแต่งงานนะครับ
ใช่ป่ะเรือ
เนี่ยพี่น้องหลานสาวที่เขาจะแต่งงาน พี่น้องนี่ก็เลือกผักกูดนะคะพี่น้องเขาก็จะเอายอดอ่อนๆนะครับ ก็ช่วยกันพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ก็หอมแดงกับพริกนะคะพี่น้องเขาก็จะทำ เขาก็ไม่ได้ว่าแหม่งหน้าที่กันนะพี่น้องนะ อะไรช่วยกันเขาก็ช่วยกันทุกสิ่งทุกอย่างคนในหมู่บ้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาก็จะพูดไทยใหญ่กันนะคะพี่น้องพี่น้องมัน ก็จะไม่รู้เรื่องนะคะว่าเขาพูดอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่แหละครับอันนี้ก็เพิ่งเริ่มวันนี้นะครับพี่น้องพรุ่งนี้จะเป็นวัน งานแต่งนะครับเดี๋ยวแรงจะถ่ายให้พี่น้องรู้นะครับพี่น้องว่า คน แขกจะเยอะเยอะไหมอะไรเงี้ยว่า พี่น้องช่วยกันทุกสิ่งทุกอย่างโต๊ะกินข้าวอะไรเงี้ยเขาก็จัดกันเองนะคะพี่น้องไม่ได้ซื้อนะครับ ไม่ได้เช่าหรือว่าไม่ได้ซื้อนะคะพี่น้อง เขาก็จะมีในหมู่บ้านเขาก็มีของแบบ ว่า มีงานมีอะไรอะไรเงี้ยก็ช่วยกัน ไปทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยพี่น้องก็จะได้ไม่เปลืองตังค์นะครับ คนแถวบ้านแดง เขาก็จะช่วยกันแบบนี้แหละเนาะพี่น้อง คนบ้านแรงเขาก็คนบ้านนอกเขาก็ช่วยกันแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นในเมืองพี่น้องเขาจะจ้างทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลืองตังค์มากนะครับ แบบโต๊ะกินข้าวอะไรเงี้ยเขาก็ต้องไปเช่ามาอะไรเงี้ยครับพี่น้อง แต่ว่าที่บ้านแรงเขาไม่ได้เช่านะครับ เขาก็ บ้านมี เออแต่ละบ้านเขาก็มีตู้มีอะไรกันเขาก็มา บ้านอะไรเงี้ย พี่น้องก็ช่วยกันอะไรเงี้ยครับ นี่พี่น้อง ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ พี่น้อง เพราะว่าวันนี้ก็ยังไม่ใช่วันงานนะคะ พี่น้องเขาเพิ่งอันนี้กัน พรุ่งนี้นะพี่น้องคนจะเยอะ อันนี้ วันนี้ก็เพิ่งมีแต่คนในหมู่บ้านนะครับ ยังไม่มีแขกนะคะพี่น้อง
นั่นแหละ ตั้งจอกเยี่ยวอยู่ไหน ตั้งจอกเยี่ยวอยู่
ในพี่น้องที่นี้เขาก็จะมาจอกกันนะครับ
ตองออกนี่เด้อ
เอาใบตองกล้วยนะครับ พี่น้อง
จ้องใหญ่
จอกป่านะครับ หมักหูไม่แน่เออ
โล
พี่น้อง เขาก็จะเอาตองกล้วย ปืนหนึ่งเอาอีกเนี่ย อ๋อ อันนี้
ป้อมลืมไหลมันป้อจักท้อง
อ๋อ
ให้พี่น้องเขาก็จะจอกตองกล้วยแล้วก็มานึ่งเอานะคะ พี่น้อง
มันนึงอ่ะกินอร่อยอร่อยอ่ะ
เออมันนึ่งแล้วอร่อยอร่อยเขาบอก
ฉีกไอ้เนี่ยนี่รู้มาแน่ฉีกกันเนี่ย
ไหนอ่ะ
ในล็อกก็สิ
ใส่นั่นนะโย
โอ้น่ากินมากครับพี่น้อง ช่วยกันหลายๆคนเนี่ยยิ่งอันเนี้ยพี่น้อง คนในหมู่บ้านก็เป็นแบบนี้นะที่บ้านแรงเขาก็ช่วยกันทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้จ้างนะครับพี่น้อง
ว่าจีน่ะหอมสดชื่นอร่อย
<laughs>
เนื้อละเมื่อตอกไข่
ยังบ้านเดียวยังบ้าน
นี่ครับพี่น้องอันนี้ก็คือจอกปลาหรือว่าปลาจอกนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ พี่น้อง <laughs> ฝีมือบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าข้างในนี่อร่อยน่าอร่อยสุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวแรงจะมาถ่ายให้พี่น้องดูนะครับว่า เอ่อว่าเวลามันสุกจะน่ากินขนาดไหนนะครับ พี่น้องกับข้าวก็มีหลายอย่าง เดี๋ยวแรงจะถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ นี่ก็คือจอกปลาหรือปลาจอกนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้แรงขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแรงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ อันนี้ก็เป็น งาน วันงานแต่งยังไม่ถึงนะครับพี่น้องเริ่มต้นนะครับ ไปแล้วนะครับ